การเขียนวิทยานิพนธ์ซึ่งมีรูปแบบการเขียนในลักษณะที่พิเศษนะคะไม่เหมือนกับในส่วนของการรายงานผลการวิจัยโดยทั่วไปค่ะการเขียนวิทยานิพนธ์นะคะประกอบไปด้วยสี่หัวข้อเรื่องนะคะหนึ่งองค์ประกอบของการเขียนวิทยานิพนธ์ สอง วิธีการอ้างอิงค่ะ สาม การเขียนบรรณานุกรม สี่ การเขียนบทคัดย่อค่ะแนวความคิดหลักที่ใช้ในการเขียนวิทยานิพนธ์นะคะประกอบด้วยสี่แนวความคิดหลักค่ะ หนึ่ง องค์ประกอบของวิทยานิพนธ์นะคะจะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญสามส่วนนะคะส่วนนำเรื่องนะคะส่วนเนื้อเรื่องและส่วนท้ายเรื่องโดยสามารถจัดเรียงลำดับดังนี้ค่ะบทที่หนึ่งบทนำบทที่สองแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องบทที่สามระเบียบวิธีวิจัยบทที่สี่ผลการวิจัยบทที่ห้าสรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะค่ะแนวความคิดหลักข้อที่สองค่ะการอ้างอิงหมายถึงการบันทึกที่มาของอรรถประภาสข้อความที่ยกมากล่าวอ้างหรืออ้างอิงในการสรุปความถอดความหรือว่าคัดลอกความนะคะกระทั่งข้อเท็จจริงต่างๆเช่นตัวเลขสถิติรูปภาพแผนภูมิอย่างนี้เป็นต้นค่ะในการอ้างอิงเนื้อหาและชี้เฉพาะลงไปที่เนื้อหาตอนใดตอนหนึ่งของงานหรือแหล่งอ้างอิงนั้นๆค่ะ แนวคิดหลักที่สำคัญข้อที่สามค่ะบรรณานุกรมหมายถึงรายชื่อแหล่งข้อมูลประเภทต่างๆนะคะที่นำมาใช้ในการเขียนวิทยานิพนธ์ค่ะซึ่งแหล่งข้อมูลต่างๆส่วนหนึ่งเนี่ยได้ปรากฏอยู่ในการอ้างอิงหรือว่าเชิงอรรถนะคะในเรื่องของวิทยานิพนธ์ค่ะ แนวความคิดหลักข้อที่สี่ค่ะการเขียนบทคัดย่อในวิทยานิพนธ์จะมีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนำเสนอไว้ให้ผู้อ่านได้เห็นถึงความครอบคลุมของการศึกษาอย่างชัดเจนและกระทัดรัดโดยจะจบภายในหนึ่งหน้าเท่านั้นค่ะ